สวัสดีค่ะ เมื่อคืนนี้เราพักที่นี่กันนะคะ เขมราฐบ้านดินค่ะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็เลยเก็บบรรยากาศสวยๆ งามๆ มาฝากเพื่อนๆค่ะ ดูบรรยากาศที่รีสอร์ทนะคะ อยู่กลางทุ่งนาเลยนะคะ อยู่ในอำเภอเขมราฐค่ะ แล้วก็อยู่กลางทุ่งนาบรรยากาศสวยงามมากเลยค่ะ มีแต่ดอกไม้นะคะ ดอกไม้หลากหลายสี มีสระแล้วก็มีดอกบัว อันนี้จะเป็นดอกทานตะวันนะคะ นี่ นี่ค่ะบริเวณค่ะอยู่กลางทุ่งนานะคะ ก็มีหลายหลังอยู่นะ อยู่กลางทุ่งนา บรรยากาศสวยงามก็เลยเก็บบรรยากาศงามๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ดอกสีเหลืองก็จะเป็นดอกทองอุไร นี่มีทองอุไร มีทานตะวันนะคะ มีดอกบัวนะคะ มีดอกไม้หลากหลายเลยค่ะ บ้านก็จะมีหลายหลังอยู่นะ นี่ เจอแล้วดอกไม้ที่ดิฉันชอบค่ะ ก็คือดอกเล็บมือนาง สวยมากแล้วก็มีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ นี่ก็จะมีสระนะคะ มีสระแล้วก็มีดอกบัวนะคะ บริเวณ บริเวณข้างในก็จะร่มรื่นนะคะ มีดอกไม้หลากหลายเลยค่ะ ดูสวยงามมาก โดยเฉพาะดอกอ่าเล็บมือนาง แถวบ้านก็จะเรียกว่าดอก ดอกสมังค่ะ ที่บ้านเอิ้นดอกสมังค่ะ เขาก็จะมีกลิ่นหอมแล้วสีของเขาก็จะสวยงามมากเลยค่ะ มันจะเป็นพวงเป็นช่อเนาะ สวยมากดอกเล็บมือนางค่ะ ดอกสมังบ้านดิฉันค่ะ งามค่ะ แล้วเขาก็ส่งกลิ่นหอมนะคะ อันนี้จะเป็นดอกบานชื่น สวยมากค่ะ ดอกบานชื่น สวยงามจริงๆเลย นี่เขาสิพามาเบิ่งควายเด้อค่ะ นี่ควายอุ้ยอุ้ยไอ้ควายอุ้ยอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ใส่สีแดงซะด้วย
มันว่าเป็นหยังดอก อืมฮะยืนใกล้ๆมัน ควายเอาไว้ไถนา
ให้เห็นหนูพร้อม
อาหารของควายคือหญ้า
นี่ดู
ไถนามันก็ไถเก่ง
นี่
อย่าบังมัน
เพื่อนดิฉันค่ะ
<laughs> อ่า
โอ้มันต้องมีเพื่อนเนาะ
เออ มันต้องมี อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียวะ
ค่ะ
อ่าโอเค
ดูดอกไม้ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ดอกบานชื่นนี่
ควาย
กสิมีควายอยู่ตรงนี้น้ำค่ะนี่ <laughs> มีควายแล้วก็มีดอกไม้ สวยงามมากเลยอุ้ยดู นี่มีหลากหลายสีเลยค่ะ มีสีแดง สวยมาก สีแดงสีชมพู ดิฉันเป็นคนชอบดอกไม้โอ้งามจังเลยค่ะ ดอกไม้สวยๆจ้า นี่ดูบรรยากาศตอนเช้าๆค่ะ บรรยากาศดีมากนะคะ รีสอร์ทเขาก็จะอยู่กลางทุ่งนา นี่ดูเป็นระเบียงนะคะ เป็นหลังเป็นบ้านดินนะคะ นี่ เป็นห้องติดกันนะคะ หลังนี้จะมีสองห้องนะคะ ดูบรรยากาศตอนเช้าๆค่ะ ด้านหน้าก็จะมีสระบัว นี่สวยงามจังเลยค่ะ ดู เงียบสงบเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในจ้า นี่เปิดประตูเข้าไปด้านในค่ะ นี่ก็จะเป็นเตียงนอน ว้า ห้องก็น่าอยู่นะคะ ห้องก็น่าอยู่ค่ะ สะอาดสะอ้านดู นี่ห้องนอน นอนได้สองคนนะคะ นี่ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านดีค่ะ เป็นแบบโบราณโบราณค่ะ อนุรักษ์บ้านดิน น่าอยู่ค่ะ น่านอนจ้า จะเป็นอาหารเช้านะคะ จะมีจะเป็นก๋วยจั๊บอุบลนะคะ มาอุบลก็ต้องกินก๋วยจั๊บอุบลค่ะ หอมแล้วก็น่ากินมากนะคะ เป็นคนที่ชอบกินก๋วยจั๊บอยู่แล้ว มีเยอะนะคะ มีอาหารหลากหลายอยู่นะคะ มีไข่กระทะ มีน้ำส้ม มีน้ำผลไม้ด้วย แต่ว่าลืมถ่ายค่ะ พอดีชอบแต่ก๋วยจั๊บ ก็เลยถ่ายได้มาแต่ก๋วยจั๊บค่ะ